Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin <clears throat> wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala <clears throat> wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Allahumma faqihna fid dini wa 'allimna ta'wil. Allah Rabbi zidna ilman nafi'a. หน้าที่134 บรรทัดที่18นับจากข้างหลัง
ได้เลยครับ
วะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนั้นเลย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัจญิลูบิตเตาบะตีกอบะลันเมาตี วะอัจญิลูบิสศอลาตี กอบะลันฟาวตี Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam และท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า นบีได้เรียกเพื่อ Segerakan olehmu dengan taubat dahulu daripada mati ไปเช่นนั้น ท่านทั้งหลายจงรีบเร่งตอบาตเถิด ท่านทั้งหลายจงรีบเร่ง ตอบาตเถิด ท่านทั้งหลายจงรีบเร่งตอบาตเถิด ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต นบีสั่งให้เราเร่งตอบาตให้เร็วที่สุดนี่คือความเป็นห่วงความที่แกรักนะครับแกกลัวว่าเรานั้นก็คือไม่พ้นจากนรก บางทีความตายหลังจากชีวิตเราออกจากร่างตรงนั้นนั่นไม่รู้เราตายในคาเฟ่มาตรงนั้นเล่นน่ากลัวเพราะว่าคนเนี่ยมีบ้าหมามันก็ใจกระด้างไง พอใจแข็งถึงวันแก่ๆเองวิญญาณออกจากร่างตรงนั้นนะครับมันที่กล่าวกะลิมาไม่ออกนั่นลิ้นนั่นที่ผ่านตรงนั้นเลยซึ่งนบีว่าแคบต่อบาทเร่งต่อบาทนั่นเรียกว่าอิบาดะห์ธรรมนะ ท่านสั่งเลยว่าอย่าพัดวันประกันผงนะครับให้นึกว่าเราที่ตายตัวเดียวเลยนี่วินาทีอันไม่นานนี่เราที่ตายเลยหายไปนั่นเลย หานั้นก็ว่าแกว่าให้เรารีบเร่งต่อบาทก่อนที่ตาย Dan segerakan olehmu dengan sembahyang dulu daripada luput waktunya. Pecek Waktunya. และท่านจงรีบเร่งละหมาดเถอะ และท่านจงรีบเร่งละหมาดเถอะ ก่อนที่มัน จะหมดเวลา ก่อนที่มันจะหมดเวลา หมดโอกาสละหมาด และท่านจงรีบเร่งละหมาดเถอะ และท่านจงรีบเร่งละหมาดเถอะก่อนที่มันจะหมดเวลา ก่อนที่มันจะหมดเวลา หมดโอกาสที่จะละหมาดหมดโอกาสที่จะละหมาดไหนไหมอ่ะ นี่คำพูดหะดีษนี่บ่งบอกว่า นบีแค่ให้เราเร่ง รีบเร่งมายัง นะครับก่อนที่เราที่หมดโอกาสไม่ได้มายังนั่น เนี่ยเมื่อยังในสุภาษิตนึกว่าเผื่อว่าท่านจงละหมาดก่อนที่ท่าน ไปแล้วนะในสุภาษิตเดี๋ยวเขียนนะ ท่านจงละหมาดก่อนที่ท่านจะถูกละหมาดคือไม่พอมาให้เราแค่มายั่งตัวเองก่อนที่เขาจะห้ามมาญาติเราเขามายั่งให้นะหานั้นแล้วมายั่งมาญาตินะ ทำไมอ่ะ เราว่าเราไม่มายั่งอ่ะยกเลยเดี๋ยวเขามายั่งหาเองเลย นะครับถ้าเราไม่มายั่งไม่ใส่เดี๋ยวเขามายั่งให้หาถึงนั้นแหละให้เราแค่ทำอิบาดะห์แค่ละหมาดเสีย ก่อนที่เราจะทุกข์นะครับก่อนที่เราจะหมดโอกาสที่ไปมายั่งนั่น ที่เสียดายที่ลังนั่น นะครับไปนั่งนึกอยู่ในกูโบมันทำอะไรได้เลยอ่ะ นะครับไปกินเสียดายในกูโบนั่นข้อวินาทีเดียวหรอก เขามีให้ลบมาแล้วหาถึงวันนี้นั้นอะไรจะเป็นของซูน่าเก็บเกี่ยวให้มากๆสุยุทให้มากๆหลอกมายังไงหน้าปักขึ้นบอกเลยทีมีสักคนไหมนี่อ่ะไม่มีนะครับเล่นง่ายๆคนเนี่ยมายังสุยุทไม่หน้าปักไม่ขึ้นปอกไม่ขึ้นดำๆนี่คนนี้ไม่เคยสุยุท นะครับสุยุทหน่อย ใช่ไหมอ่ะซึ่งเราไปเรียนรู้ดาว่าหานั้นเล่นมาอ่ะเขา ก็จริงจังในการละหมาดสุยุทแข็งอ่ะ แต่สุยุทหลาก็อย่าเด็ดโทษให้มันขึ้นหลาแล้วก็ไม่ได้กัน นะครับ ที่เขาว่ามายังแข็งเว้ย ริยะลาวเดี๋ยวมีตะกะโบลาว นะอ่ะเอาพอสุยุทไปถึงก็ทู่ลาวทู่ มันขึ้นเองไงเดี๋ยวปอบตรงนี้กระทู้ใช่ไหมอ่ะนั่นแหละละหมาดนั่นพอมายังนั่นพอได้อ่ะคนสุยุทนานนั่นลองแลตา มันจะมีเครื่องไม้ดำมาแล้วคุณปองนี้ มันก็จะรอนแร่และตีนั่น ถ้าเรานั่งนานๆนั่นเรานั่งเรียนนั่นมันจะขึ้นเลย เนี่ยมันจะขึ้นเป็นตุ่มตรงนี้ ตรงนี้จะขึ้นเลยแหละนี่ตรงนี้จะมีเลยเราไปแลถ้าโคตรเดเรียนสมัยก่อนนั้น เขาหนังบนไม้อ่ะไอ้พวกเรานี่หนังบนพื้นที่มันลื่นใช่แล้วสมัยก่อนมันเป็นป้อมเป็นบ้าไล่ มันเป็นบาไล่แบบพื้นไม้นั่นซึ่งพื้นไม้นั่นคือมันเวลาเราหนังปั๊บมันจะกินก้นของเราล่ะมันจะมีอะไร ขึ้นตบตรงนี้มาเลยหานั่นแหละบอกว่าคนนั้นนั้นหนังเรียนเก่งนะครับหนังเรียนเก่งไอ้ลักษณะแต่หนังเล่นตัวซับเก่งนั่นคนละเรื่องแล้วอันนั้นก็ขึ้นกัน นะครับ พออะไรอ่ะหนังซีล่าอยู่ฐานให้กับฐานนั้นแหละตัวซับเล่นอย่างนั้นลองเล่ตา ถ้าว่าหนังถาโก้งโค้งก็โก้งโค้งอยู่วันนี้เล่นตัวซับ นะครับลองนั่งสังเกตการณ์เลยนะนี่ไส้นั่น ไปเลยพวกเราเองไม่ต้องไปเลยคนไกลๆนะครับ พอนั้นไปเลยตัวซับให้ได้กดนี่พอจับตึงปั๊บมาเอาเลยติดเลยแหละติดข่างอยู่เลยว่าซีดีสมัยก่อนนะ ซีดีอยู่สมัยก่อนมาเวลาเปิดตึงปั๊บมันจะติดข่างอ๋อขึ้นมาไม่ลาวขึ้นไปต่อลาว อะไรนี่ก็เหมือนกัน พอเวลาได้เห็นตัวซับในหนังเล่นถาโกโก้ก็เอาเลยบางคนยืนอยู่กับตังเบียร์เคล็ดข้าพอแล้วเนี่ยเชตอนมันมาหนวดให้อยู่นู้นอิเบลิสมันมาหนวดให้ไง พอแล้วมันต้องการให้เราอยู่ในมอเซียดนั่นแหละอย่าว่าแต่โบสู้ซะไม่แต่คู่กับเมื่อนแหละนะครับ บางทีเร่งว่าพวกเราแล้วนะครับเล่นฐานให้กระถานั้นแหละบางทีเมียเรียกเมียข้านั่นน้องโกงโกงอยู่เล่นอยู่เลย <laughs> เมียมาลงโบกตีล้างกันตัวได้รู้สึกตัว <laughs> นั่นแหละพออะไรอ่ะนั่งไงพออะไรตัวซับเนี่ยมันเป็นข้องหลอนะที่อันตรายที่สุดแหละลอยกับมันทันทีเลยหาซึ่งนั้นแหละการเทวารหนังฐานให้กระถานั้นมันจะมีและคืนปองทุกคนมาย่างแข้งกันเราไปเล่ตรงนี้จะขึ้นตรงนี้ ซึ่งมันจะไปให้ชัดเจนกับผู้ดาว่านั่นมากนะครับพอแล้วเนี่ย คนเรานี่เขามาย่างแข้งแต่ว่านั้นแหละมาย่างแข้งก็ให้มีลักท่านกัน นะครับ มาย่างแข้งก็ต้องให้ถูกต้องกัน ไม่ใช่ทำตามเพื่อนเลยไม่ใช่เรียนนะครับตามอิบาดัตไม่เรียนนะครับไม่รู้เรื่องอ่านพิษไม่รู้โทษพิษนะครับแต่ว่ามาย่างแข้งกับมันไรประโยชน์หรอกหาถึงนี้แหละนบีสั่งว่าเรานั้นรีบมายัง รีบอิบาดัตก่อนที่เราจะหมดโอกาสนะครับที่จะไม่ได้มายังเสียนะครับ ท่านจงละหมาดก่อนที่ท่านจะถูกละหมาดเห็นไหมอ่ะนั่นแหละสำคัญที่สุดตะฮัจญุดยองขึ้นและกลางดึกนั่น เวลาที่ดีที่สุดละหมาดที่จะตกรักคือกลางดึก นะสมแม่มดมายังตัสเบ นะครับมายังกอดอนี่ทำไม่ได้ เราว่าไม่ใช่รู้ว่าคู่มดเราคาดคีวักตู ตอนสมัยเราวัยรุ่น นะครับบาลีติงนี่เดี๋ยวไม่มีเวลาละหมาดเพราะอะไรอ่ะนางเคบาอยู่กับบนรถหรอกใช่ไหมอ่ะบานกสิ่งเดียวมารู้เวลามายังนะพอเวลาได้เรียนพอเก๋ขึ้นมาซ้ำหนึ่งพิษทำเบื่อ เธอก็มายังขอบโขไปเลย มายังโขไปเลยสมมติว่ามายังโซเสร็จปั๊บแคบยกขึ้นเลยพอตัวมาให้สล่างข้างซ้ายปั๊บ ยกขึ้นทำเลยซึ่งทำมายังกอดอลาว ข้อเด็ดเป็นสุนัตให้อะไรนั่นไม่ต้องมาอ่านก็ได้ไม่ใส่ เอาไหนอ่ะเดี๋ยวครูไปช่วยครูไปเรียนเดี๋ยวบนนอกก็ยาวเดี๋ยวปลาลังเอนะครับเขาเวลา เขาพ่อให้สล่างข้างซ้ายปั๊บมาเขาจะแคบยกขึ้นเลย พออะไรอ่ะยกขึ้นมายังกอดอพอใจหลักไปที่ละซองซองซองขู่ไปให้ได้ พอเซโซปั๊บอยากขึ้นมายังกอดอปั๊บตึงต่อเดี๋ยวมาซาลาพอให้สล่างทางสายปั๊บอยากขึ้นมายังลาซาพอมักเรียกลาก็อยากขึ้นลาข้อหลักเป็นโคเป็นโคทำไปเรื่อยๆนั่นก็จิตนาเนี่ยแหละว่าต้องการให้กอดอหมดแต่ถ้าหากเราเสียชีวิตในลักษณะตรงนั้นนั้นอัลลอฮ์ไม่เอาพิษแล้วข้องเตเลื่อนเลือกไปนู่นพอได้อ่ะเราตั้งใจจริงๆแล้ว ให้มาแต่เขาไปละมาเซซิบแต่มาเซซิบแต่พอนอกก็ยากคนเก๋ๆหานั้นเลย เขาต้องการที่จะไปปรับตัวเพื่อจะกอดอละหมาดขู่ไปไง เราอยากขึ้นเรื่องว่าไม่ต้องได้มาเนี่ยเราอุสลีไม่หวาก็ไม่ไปไม่ใส่ของซุนนะไม่ต้องเอา ข้าพเจ้าละหมาด ข้าพเจ้าละมาฟัดดู ข้าพเจ้าละมาฟัดดูอาซาเซรอกาอานชดชายเพื่ออัลลอฮ์ตาละอัลลอฮ์อักบัรอ่านฟาติฮะห์เลยเอาของวาญิบอ่านฟาติฮะห์เสร็จการลงไปรอกอ นะครับเอาของที่วาญิบที่เป็นรุกุล13ประการ รุกุลละหมาดนะรอกอนะครับซุบฮานะฮ์ยาลาบิฮัมดีก็อยากขึ้นมาเอตินักกันลงไปซุญูด ลงมาแล้วก็ขึ้นไปมาต่อมาอ่านฟาติฮะห์ลาก็ลงไปแล้ว นะครับ คือกันหนังอ่านตะฮยัตครั้งแรกก็อยากขึ้นมา ก็ต่อทำให้นั้นแหละ ไม่ต้องอ่านอะไรดูอาอิฟติตาอะไรไม่ใส่ เห็นไหมอ่ะ ก็ต่อไปอ่านฟาติฮะห์อ่านข้อเตไปว่าสุนัตอับอาดนั้นต้องทำเลยเดี๋ยวมันต้องซื้อซาวีเสียแต่ว่าทิ้งสุนัตอับอาดนะหาถึงนั้นไงพอแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะกอดอละหมาดของเรา เพื่อที่จะให้มันหมดสิ้นสาไปนั่นแหละคนนี้ข่าวขายอยู่นะครับว่านบีว่า เนี่ยนะครับเรานั้น นะครับต้องรีบเร่งละหมาดให้เร็วก่อนที่จะสายไปนะสำคัญที่แกสั่งไว้นะ วะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตูบูอิลาร็อบบิกุม กอบละอันตามูตุ Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam และท่านนบีได้กล่าวต่อไปว่า Tobat olehmu kepada Tuhan kamu. Tobat olehmu kepada Tuhan kamu. ท่านจงตอบาเถิด ท่านจงตอบาเถิดต่อพระเจ้าของท่าน ท่านจงตอบาเถิดต่อพระเจ้าของท่าน Dahulu daripada mati kamu ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตออกคล้ายๆกับเทบเดียแล้ว ให้เด็ดเดียแล้ว ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต นะนบีสั่งว่าให้เราตอบาเถอะก่อนที่เราจะเสียชีวิตจงรีบตอบาให้เร็ว นะ ย่าชาย่าลาชาในการตอบาสำนึกผิดแคบเร่ง นะครับอะไรที่ผิดพลาดไปเราไม่ต้องสิ่งว่างในความเมตตาของอัลลอฮ์ นะครับพออัลลอฮ์ตะอาลารออยู่ รอเปิดใจเราอยู่นี่ในกิตาบนี่ที่เขียนผ่านมาวันก่อนนี่ อัลลอฮ์บอกเลยว่าประตูตอบานั้นจะไม่มีคนอะไรนะไม่มีคนเฝ้าดูแลอยู่หรอกนะครับ ที่มาคิดกันเราไม่ได้โอ้ไม่ได้นี่นะครับ นี่อัตฮาเล่มกวดนี่ไม่ได้มึงนี่เถียวแข้งกลางคืนแต่มาว่าเราวิบแดงมาแล้วก็ด่ากูเกลียดมึงอยู่เลยด้วย วันนั้นนี่มึงด่ากูกันล่ะ มาแล้วก็ว่าวันนี้ปั๊บนี่พอได้ว่ามีเข้าโอกาสต่อบาทแต่มาแล้วก็ฟ้าอยู่ไม่ได้อาถรรพ์นี่กูเกลียดอย่างไม่เอาไม่รับปิดปิดปิดไม่ต้องมาต่อบาท <laughs> เห็นไหมอ่ะเสร็จเลยทีนี้ เห็นไหมอ่ะพอแล้วอ่ะจบพาหน้าซ้ายคงไม่นั่นเลย ไม่โจเขาไม่รับไม่มีประตูตอบานนะอัลลอฮฺตาลาไม่ปิด อัลลอฮ์เปิด24 ชั่วโมงเลยไว้เรียกว่าเซเว่นอีเลฟเว่น นะครับนะเซเว่นนู้ไม่ใส่แล้วพอไฟดับก็มันไม่เปิดแล้วคนอยู่ในนั้นก็ติดคาอย่างนั้นแหละคนข้างในก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับใช่ไหมอ่ะพออะไรอ่ะตูกันชายอัตโนมัตินั้นเดี๋ยวก็มันนะครับมันก็หมัดได้อย่างนี้แล้วคนข้างนอกก็ออกไม่ได้เพราะไฟดับคนข้างในก็เข้าไม่ได้นะครับแต่ว่านั่นแหละแต่ถ้าหากว่า ตอบานั้นประตูตอบาไม่ปิดเหยียบเซ่อัลลอฮฺตะอาลาเปิดให้เราอยู่หาถึงนี้และโอกาสคิดปรับตัวทำผือก็ได้ นะครับสิ่งที่เราที่ตอบาจริงจังนั่นเนี่ยเหมือนอย่างที่อ่านผ่านมา นะครับทำเพื่อข้องที่เราเคยทำมาบกก่อน นี่เคยแรงกูก็นะครับบอกเลยละ แรงครั้งที่ยิบก้าเลยเศร้าอ่ะนะครับนั่นแหละข้องที่เราเคยทำมาก่อน อะไรก็ตามที่เราทำมาก่อนที่เราเห็นอยู่นะ ครับข้องที่เราให้เราเห็นสัมผัสในสายตา นะครับที่ให้เราสักกิจใจที่เราไปทำดึงดูดมันที่ดึงดูดเราให้เราไปทำหลาหากข้องนั้นเลยเราสัตว์ในมดนี่ นะครับอย่ามาวายนี่นะครับยายเห็นไม่แต่สากมันนี่ นะครับไม่แต่สักกิจอายของมันที่ยายเห็นอย่ามาเห็นสัตว์ในมดเลย นั่นแหละคนเดียวต่อบาจริงแท้ นะครับจะไม่ห้วนลบไปทำจากข้องเหล่านั้นแล้ว นะครับกับเมื่ออย่างที่เราบอกก่อนนั่นคือนะครับเคยก็เรียกว่าเคยแทงเบอร์ เคยแทงเบอร์นะครับหวยใต้ดินนะครับนะอะไรนะกินแบ่งอะไรนะ
กินแบ่ง
ฉลาก
กินแบ่งรัฐบาล
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลพออะไรอ่ะเวลาเราต้องการที่เรียกว่าออกวันนี้วันนี้มันมาจากธนาคารออมสินอยู่ เราเห็นอยู่มานั้น นะครับ ในบ้านนู้นไปเล่นในห้องนู้นเรียงหมดพอเวลาที่ออกเบอร์ปั๊บนั้นตั้งเรียงมัดบนโต๊ะนั้น
พิตี
ตั้งเรียงมัดเหล็กนั้น นะครับโดนลุนอยู่หาถึงนั้นแหละ พอวันที่เราตอบว่าจริงๆนั้นโต๊ะที่เราเคยตั้งเหล็กนั้นก็เราเอาไปบริจาคให้หมดเอาไปไว้บ้านคนอื่นเสียอย่ามาไว้ในบ้านเรา นั่นแหละคนจริงใช่ไหมอ่ะ แม้แต่โต๊ะที่ว่าตั้งเบอร์นั้นตั้งข้องมาเสียข้องแต่ทำบาปเรายังไม่เอามาตั้งมาเลย ใช่ไหมอ่ะซึ่งโทรศัพท์ที่เรากำลังใช้อยู่นะ โทรศัพท์ที่กำลังใช้อยู่นะครับซึ่งของที่อยู่ในนั้นนะอะไรก็ตามเราอย่าเก็บไว้แม้แต่นิดเดียวอย่าลดลบมาแล้วใช่ไหมอ่ะ ที่เราเห็นนะครับซึ่งว่าเราเก็บไว้เป็นในเก็บไว้ใน YouTube อะไรก็ตามเก็บไว้ใน ในเฟซในอะไรก็ตามเฟซนะครับบล็อกนะครับถอยออกเสีย นะครับเดี๋ยวลบมาแล้วเดี๋ยวมันคิดลบมาแล้วนั่นเธอจะไม่ดีถ้ามันหลักลบมาแล้วนั่น มันเราทำให้เราต่อบาดอยากเลยหานั่นแหละ ปันได้ปันนี้ก็นะเอาตัวซับนั้นนะครับไม่ใช่เลยตัวซับนี้เลยคือมันนังเล่เหล็กเบอร์ออกวันไหนวันไหน นะครับ เหล็กที่ออกต่อใดนะครับตัวซับด้วยนะเราไปเทื่อไปเสือน้องไหมใช่ นะครับไปเสือน้องไม่ไปจ่ายข้องไม่อื่นๆยายเห็นไม่ได้สากครูบอกเลยว่าข้องที่เป็นหม้อเสียหรอ นะครับเปล่าที่เคยใส่เบอร์นะเปล่านั้นก็เอาไปให้คนอื่นเสียถ้าเอาไปให้คนอื่นเนี่ยไปพบมันเลยเห็นลาวอ่ะนั่นตั้มเบื่อเอาไปเผาเสียกันนั่น <laughs> ว่างเลยอย่ามาเห็นไม่แต่สาก นั่นก็เรียกคนในโตบ้าจริงจัง แหละคู่บูรถยนต์ บีเอ็มก็เราเบอร์ก่อนทุกเบอร์มาไปซื้อบีเอ็มมาคันนึงทุกเบอร์มา75 ล้านใช่ไหมอ่ะซื้อบีเอ็มมาเคเลยตั้มเบอร์ละบีเอ็มเจเคไปแท่งเบอร์ไปดูมันตั้มเบอร์ลาวอันนั้นเอาไปเผาก็คือ <laughs> นะครับตั้มเบอร์ นั่นแหละนั่นแหละเราต้องเสียสละได้ นะครับ ก็เอาไปค่ายเนี่ยเลย นะครับไปค่ายนะคืออย่ามาค่ายในจังหวัดที่เราอยู่ออกไปค่ายไกลๆนู่นที่ไหนอ่ะนู่นไปเชียงใหม่หรือว่าไปอรัญญประเทศ <laughs> ไปไกลสุดสุดหูสุดลูกตา <laughs> อะไรอ่ะอย่าเห็นนะครับ เดี๋ยวพอเวลารถนั้นขับมาเห็นปั๊บเอาหลานและสะกิดใจเราฮะถึงนี้แหละ มันยากนะตอนนี้นั่นแต่หากเราที่แก้ไขตัวเองเลิกจากบาปนะครับจากมอเสียที่เราทำนั้นทำเผือก็ได้ให้ข้องเรานั้นอย่ามาสะกิดว่าใจเรามันเป็นอังคาด นะครับเอาออกจากตัวเราเวลาเราไปเห็นน้ำมันที่ซ้ำเติมขึ้นมานะนั้นแรกเมื่ออย่างคนเรียนของกรรมเราเห็นไหมอ่ะ เวลาไปเรียนนั้น นะลบมาบางคนเหมือนเดิมขนาดไปอยู่ตั้ง10 ปีเลย เอ๊ะเราว่าแต่10 ปีนี่นะมันฟอกอยู่กับแววเลยเอาน้ำมายั่งอยู่ประจำไงซึ่งฟันบรรยายนะบรรยายนะคือเมื่อก็ว่าเป็นนามที่ว่ายอดวันละเต็บวันละเต็บนะใช่ไหมอ่ะให้มันให้ใจนั้นใจจะกระด้างนะมันใจโชว์เลยมันจะแตกเอาเองสลายเลยถังใส่สะอาดแหละ ก็เมื่อกับคนนึงในหนังสือกิตาบเลยนึงกูเคยได้ยินมาว่าเด็กคนนึงนั่นหนังมันนี่เป็นคนที่ว่าถองหนังสือไม่จำเลยมันเขียนมาก นะครับอยากที่ถองหนังสือเขียนปั๊บมันร้องไห้แล้วก็วิ่งเข้าไปในนะครับไปในป่านะครับไปอยู่ข้างถ้ำนะปรากฏว่ามันหนังแหลกก้อนหินนั่น นะครับมันแหลหนังแหลกก้อนหินนะพอกับมันจะมีหินนั้นย่อยน้ำย่อยเต็บเต็บเต็บวันละเต็บหรอก ย่อยวันละนิดวันละนิดหรอก นะครับย่อยย่อยย่อย หินนั้นย่อยเลยวันละนิดปรากฏว่าหินที่กำลัง ทกน้ำย่อยมาวันละนิดมันสามารถแตกได้เลยเห็นไหมอ่ะ มันสามารถทำให้หินนั้นแตกได้เลยให้ย่อยวันละนิดนี่ ไม่อ่ะหาถึงนี้มันก็เข้าใจว่า กว่าใจมนุษย์นั้นนะครับกับก้อนหินนั้นนะครับ คงจะไม่กระด้างว่าหรอกเห็นไหมอ่ะซึ่งนี้เราฟังบรรยายทุกวันประจำประจำนะครับอาศัยฟังให้มากๆเดี๋ยวถ้าสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปทางมดนั้นมันจะ ให้ไปหมดแล้วเราก็สัตว์ไปหมดแล้วก็เข้าสู่ห้าศาสนาทันทีแล้วนี่สาเหตุไม่เข้าสู่ห้าศาสนานั้นสังคมอยู่ปัจจุบันชาวบ้านนั้นทำไมอ่ะมันไม่ฟังเรื่องศาสนา มันไม่เข้าห้าเลยอ่ะ นะครับเผื่อให้น้ำมาใหม่ยอดทีละเต็บทีละเต็บมันก็ว่าเอานะครับฟอกไปเรื่อยๆเลยก็ไม่ฟังศาสนาก็ไม่สนใจก็มันก็ใจกระด้างไปตลอดเลย นะครับเห็นไหมอ่ะบุกก้อนหินนั่นหรอว่าเอ๊ะก้อนหินนี่มันเป็นไปไม่ได้เล่นน้ำที่มาเทใส่แล้วมันแตกมันไม่ใจเบ็ดล่ะ ขอให้ทุกวันนี่ตัวให้ทำทุกวัน ทำไมอ่ะของกรรมนั้นก็ทำลักษณะแบบนั้นหรอกแต่เขาเอาพาไปบำบัดนะไม่อยากก็ทำอะไรมาไม่ใช่ไปนั่งกินยาอยู่ไม่ มามีไง ยาอะไรวะยาบำบัดเขาอยากยาอะไรวะ ยาเทบำบัดนั้นเขาใช้ยาอะไรวะ ระงับประสาทมันจะมีและเชื้อนึงอะไรนะ ฟิซิไลอะไรนั่นแหละนั่นแหละ ใช้กินให้นั่นคือการที่ว่าเขาใช้บำบัดยานั้น เพราะว่าอะไรอ่ะคนที่นักแล้วหาถึงนั้นแหละแต่ว่าที่นั้นเขาไม่เขาอาศัยเอาอายะกุรอานบรรยายว่าลงลุงยกขึ้นมานั่งตี 3 คืนนั้นเขาพายมายกขึ้นบุกให้มายังตะฮัจญุด ให้อ่านกุรอานแล้วก็พูดแลกให้ทุกวัน นั่นแหละแต่ตาเล่มตาเล่มมันนั่นแต่เขาอ่านตาเล่มให้มากๆนั่นฮะดีษละเพื่อจะดุงพอจะถุงว่าใจมันก็ยอดไปเรื่อยๆไงยอดทีละนิดทีละนิดเมื่อการนามเทว่ายอดใส่ก้อนหินนั่นแหละ นั่นแหละแต่ก็อ่านตาเล่มมันเพื่อจะถุงไปเรื่อยๆเพื่อจะให้ใสสะอาดขึ้นมา นั่นไงล้างไงหาซึ่งนั่นแหละการที่ว่าตอบานะอัลลอฮฺตาลาจะอภัยให้ นะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺตาลาใช่ไหมอ่ะนุบางคนนึงคันลบไปในวันยะกันแล้วแต่ครูบอกแหละลบมาแลลานั่นคือใหญ่เห็นของที่เคยทำมอเสียด เพื่อนเดิมๆที่เราขอบด้วยนะ ที่อยู่มอเสียดด้วยบอกก่อนนะพอเราลบจากปอนอนั้นเราไปอยู่บ้านเราเลิกเลยอย่าไปทักมัน นะครับถ้าเราไปเล่นตัวซับกับมันกันเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้แหละเราเคยไปทำมอเสียดกับมันด้วย เราบล็อกเสียอย่าไปเป็นเพื่อนกับมัน ย้ายมันมาทักอยู่แล้ว ถ้ามันทักมาถึงปั๊บนะเราคุยเลยนะเอาถ้าพออะไรอ่ะใช้ตัวนู้นตัวนู้นด้านนึงนู้นไอ้นู้นกำลังอยู่ข้างฝั่งตัวนู้นเดี๋ยวก็อยู่ที่เราคนนึงทันนึงใช่ไหมอ่ะนั่นอย่างที่เราอยู่คนเดียวนะ นั่นมันคนช่วยเชียร์อยู่นั่นเพื่อให้เราไปทำเหมือนเดิมหาถึงนั้นแหละเพื่อนไม่นั้นเรายังไม่ต้องไปขอบด้วยมันแล้ว นะครับไม่ต้องไปเกี่ยวข้องด้วยมันแล้วนะครับเราเลิกเสียเพื่อที่จะให้เราเนี่ยคือข้าวห้าเอาเพื่อนไม่ นะครับสังเกตการเลยยุคสมัยนี้ตัวที่ห้าเพื่อนมีสถานะกันลุยมัน ใช่ไหมอ่ะข้าไปคุยด้วยกับคนไม่นั่นดีว่านั่นแหละเราก็จะเลือกได้ไงนะไอ้นู้นว่าอยากเห็นมาบอกอย่างแรกคนนี้แต่แถวนี้แหละยังอยู่คนนึง นะแต่ครูเคยบอกให้ฟัง แกนั้น ติดยามากบอกก่อนนั้น ในเมียนี่ถูกตี นะครับ แล้วก็ที่กินบ้าที่กินยาติดยานั้นออกมาอาละวาดทันทีเลยนะครับเขาเลยจับคงส่งของกรรมไปนั่นเลยนะครับเอ๊ะเว้นกรรมนั้นส่งไปของกรรมเนี่ยส่งไปเรียนนะครับพอหลังจากนั้นลบมาอยู่บ้าน เนี่ยปรับตัวได้จริงเนี่ยคุณเป็นนี้เห็นไหมอ่ะ ลบมาอยู่บ้านทำเบื่อมาข่าวสู่เรานะครับมายัง มาอ่ะเวลามายังโซโฮนี่มาก่อนเผื่อนแหละข้อที่ก่อนนี่ข้อที่บังนั้น มานั่งมานอนอยู่ในเทสุเราก่อนแล้วใช่ไหมอ่ะรอมายังหานั่นแหละเนี่ยครูเวลาซ่อนเซตตุกครั้งเนี่ยนะครับ ครูลบไปนั้นที่สุเราของมานะครูมาลบไปบ้านก่อนนั้นลบไป อยู่ที่เทสุเราไปรอมายังก่อนโซโฮนั้นไปถามมันประจำเลยไปตึงเห็นแล้วไปตึงเห็นแล้ว นายอ่ะพอเสร็จก็ไปตึงเห็นแล้ว พอไปนั่งคอยอยู่นะครับไปนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆว่างที่เข้ามายังมาอ่ะหาถึงนั้นเลยรอโอกาสเวลาเพื่อจะเอาดึงดูดของศาสนาในการในอิบาดะห์นั้นเพื่อจะให้สอดคล้องกับตัวเราและแต่แล้วเราที่เอาลักษณะไปนั่งเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวพอถึงเวลาอาซานนั้นยังจะวิ่งหลาเลยแต่ว่า ไอ้นี่มาพอถึงเวลาอาซานปั๊บไปได้แล้วพอแล้วอย่างเน็ตประชารัฐมันติดถั่วมันว่างนี้ให้ที่ไหนอ่ะ ให้สุเราก็มีล่ะ <laughs> นะครับหมากแรกนึกสุเราเทศแต่คู่อยู่พอเน็ตประชารัฐติดอยู่พอวัยรุ่นเต็มหมดรู้ไหมอ่ะ <laughs> เล่นอยู่นั่นพอเขาอาซานวิ่งสู้มัดเดี๋ยวก็ใช้ตอนล่ะ <laughs> พอเขาบังนั่นไปหมดแล้ว <laughs> นั่งวังมาเล่นโทรศัพท์หรอกเพราะอะไรยังมีเน็ตฟรีไง เน็ตนี่เป็นสิ่งที่ดึงดูดวัยรุ่นได้กันล่ะนะครับแต่ว่านั้นแหละพอติดนายปั๊บตอนที่ว่าเขาไม่บังที่นะประมาณตี 10ตี 11นั่นหนังเต็มหมดข้างสุเรานะแต่มันไม่เข้าไปในสุเราแล้วนั่นดีละสิ่งนึงมันโรเรืองโรฟังนะครับมันไม่ปิดแรงนะครับนั่นไม่ใส่แรงโรเรืองว่าเข้าสุเราไม่ได้ถ้าว่าไม่มายังเยติกับไม่เอานามายังนะครับแต่จริงข้าวได้แหละมันก็ให้เกียรติสักนิดมันหนังกลางๆสุเราอะไร นะครับหนังเรียงเต็มหมด เพราะว่าตัวบิลันมานะมาเรารู้เขาที่บักไงกูไปดีวะ <laughs> ไปซะแล้วนะครับไม่ใช่ตอนเลยนบีว่าบือว่าเวลาเขาอาซาได้ใช้ตอนอยู่มันบือว่า
วิ่งก็เต้น
วิ่งแล้วก็อะไรไปเรื่อย
ก็เต้น
ท้ายไปเรื่อยตั้งนี้ไปรุนกันมันแหละ พอเวลาตัวบิลันมาที่อาซาตึงรถนั้นดังทอดีด้วยเบิ้ลเลยบิดเป๊ะป้อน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 ดูก็อาซาไอ้ไปอ่ะ ขายกันไหมอ่ะ ไอ้ไปอ่ะออกขายกันเลยไอ้เพื่อนนั้นกับมันพวกเราไอ้ไปอ่ะนั่นแหละมาบอกว่ามาแล้วตัวซับน้ำพารถดังถอสุดยอดเลย ดังถอเราว่าพ่อเขาที่อาซานตัวบิลันมา มันก็บิดรถเลยแหละบอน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 ไปว่างไป <laughs> ขายกันเลยไอ้ใช่ตอนนั้นไอ้ไม่อ่ะใช่ตอนนะเวลาได้ยินเสียงอาซานมันก็ไปเสียแหละพังตดไปเพอ นะครับ ตดไปเพอไอ้ไม่เผื่อย้ายเสียงอาซานนั่นคือข้าวหูมันใหญ่กองใหญ่ดังหาทึ่งนี้แหละก็เหมือนกันลักษณะไปนั้นแหละเช่นกันนะครับวัยรุ่นหาทึ่งเราก็เหมือนกันและเราไปอยู่บ้านก็เหมือน ให้อยู่ในอิบาดาตต่อให้เราจะใช้ตัวทรัพย์เพื่อที่จะมาเป็นตัวรอนะครับรอเพื่อนั่นแหละแต่พอถึงเวลาอาซานปั๊บเราไม่อยู่ที่บ้านก่อนที่เขาที่อาซานตี 11นะตี 11ถึงตี 10นะเพราะว่านั่งเล่นตัวทรัพย์พอดีแล้วมันจะดึงดูเวลาเพื่อจะได้เข้าเวลามาเสร็จนะครับเราเปลี่ยนพอเอานามายังปั๊บป้าซับไปนั่งเล่นที่สุเราเลย นะครับ นั่งเล่นเลยพอถึงเวลาเขาที่อาซานต่อเดียวเราก็ได้มายังซูนะได้มายังโซโฮพร้อมกันลากับเขานะเขาเรียกชายสิ่งที่ว่าเป็นนะครับดึงดูดว่าใจเราเพื่อจะให้อยู่ในศาสนาได้ให้นั่นแหละเพราะว่าการที่เราอยู่ในเรื่องศาสนานะเราจะเป็นคนนึกอัลลอฮฺตะอาลารักมากและจะเป็นคนที่ว่าตอบาจริงจังนะครับลองทำเล่ที่เราไปอยู่บ้านนะได้สักกี่คนล่ะนะครับมามีไง นะครับเราไปอยู่บ้านลองทำเล่ที่ไปถึงบังเอง นะครับกอมาดเองเป็นตัวอิหมัมเองเอาหมดเลยว่ารุง <laughs> ว่ารุงเอาหมดเลยไปตึงบังโอ้เด็กเก่งกูเด็กนั้นมาจากปนอกไหนวะโอ้โรงเรียนไหนวะโรงเรียนต้องคำไหมวะโอ้มาโรงเรียนปนอกของวอไซมาวะหัวนัดมึงไงมาอ่ะน่าเก่งจังรู้นี่ใช่ไหมอ่ะพอได้ไปบังเอง รู้ก็มาแล้วเฮ้ยมันก็มาน่ะตึงตัวอิหมัมมาแล้วปั๊บเป็นตัวอิหมัมกันโอ้ร้อยจัง พอไม่มีใคร เอาหมดเมาหมดเลยนะครับ <laughs> เมาหมดบังเองก็มาเอง ก็เดี๋ยวปีมั่มเองพอแล้วอยากไปเข้าเวลาที่แค่ที่เราไปเล่นตัวซับ <laughs> แค่มายัง <laughs> ได้ไงไปนั่นแหละเอาลองแหล่ที่ลองทำแหล่ที่ทำไปนั่นแหละที่นะครับพอมาอะไรบ้างตัวมั่มมาใส่นี่เห็นเบอร์เวลามันไม่ถึงเวลาก็มาที่อ่ะก็มาใช่แล้ว อ๋อกูก็แค่ลบ นะครับแต่ค่อยไปทำนี่ ค่อยไปทำนี่แหละแต่เธอที่อยู่ทางไหนแหละแต่ให้เข้าเวลาก่อนแต่ว่า <laughs> ไม่จะไปที่11บังแล้ว <laughs> ขยันแรงครับพอแล้วอยากแค่ที่เราไปเล่นตัวซับหานั่นแหละแล่เวลาการหาซึ่งนั้นแหละเราที่เอาตัวสั้นนี่ไปยันเล่าอันฮูมา วัลลอฮุอาลัม เลกิตาอันยากิ